แล้วก็ภาพบรรยากาศความช่วยเหลือที่มาถึงคนไทยในยามวิกฤตเนี่ย ต่างชาติก็มีนะครับอันนี้คือ สมาพันธ์ชาวจีน นะมอบของช่วยเหลือและส่งกำลังใจให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคเหนือครับ รองนายก รัฐมนตรีมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกูลเนี่ย ร่วมนะ ในการต้อนรับ
ค่ะ
นะ วันก่อนนะเนี่ย
อืม
คืออยากให้เห็นว่าในขณะที่คนไทยเราเดือดร้อน
ค่ะ
นะพี่น้องทางจีนเนี่ยก็ส่งกำลังใจให้ไม่พอยังมีข้าวของ
ค่ะ
ความช่วยเหลือต่างๆมาโดยตลอดฮะ
ค่ะ
ความสัมพันธ์ไทยจีนครับ นะ จีนไทยใช่อื่นไกล
อืม
เนี่ยอันนี้มทหนึ่งที่ต้อนรับวันก่อนนะครับ
ค่ะ
นะ ก็เป็นอีกหนึ่งน้ำใจจากประเทศที่เรามีความสัมพันธ์อันดีต่อกันฮะ
ค่ะ ไทยและจีนค่ะ
แล้วก็ท่านทูตจีนเนี่ยโอ้โหท่านก็เข้าใจสังคมไทยมาก
อืม
นะแล้วก็มีงานต่างๆที่สอดรับกับวัฒนธรรมไทยเราให้เกียรติโดยตลอด
ค่ะ
นะแล้วก็ให้เกียรติกับท็อปนิวมากนะสถานทูตจีนนะครับ
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือบรรยากาศความช่วยเหลือ ร่วมแรงร่วมใจกันนะ
ค่ะ